ครม.รับทราบการเปิดจุดผ่านแดนชั่วคราวเพื่อก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทย-ลาวแห่งที่ห้าครับแล้วในการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทย-ลาวแห่งที่ห้านั้นมีประโยชน์อย่างไรรวมไปถึงแล้วสี่แห่งก่อนหน้านี้อยู่ที่ไหนกันบ้างเราจะมาไล่เรียงกันครับครม.ได้รับทราบการเปิดจุดผ่านแดนชั่วคราวเพื่อจะก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทย-ลาวแห่งที่ห้าครับบึงกาฬบอลิคำไซตามที่สภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.นั้นเสนอซึ่งขณะนี้นะครับได้ดำเนินการจ้างบริษัทวิศวกรที่ปรึกษาควบคุมงานและบริษัทผู้รับจ้างก่อสร้างรวมถึงได้ลงนามในสัญญาจ้างทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับการดำเนินโครงการดังกล่าวมีความจำเป็นต้องเปิดจุดผ่านแดนชั่วคราวระหว่างบ้านดอนยมตำบลไคศรีอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬประเทศไทยครับกับบ้านกล้วยอุดมเมืองปากซันแขวงบอลิคำไซสปป.ลาวเพื่อดำเนินการก่อสร้างครับโดยคณะรัฐมนตรีมอบหมายให้กระทรวงคมนาคมประสานหน่วยงานต่างๆเพื่อจะกำหนดข้อกำหนดเงื่อนไขครับและการควบคุมดูแลไม่ให้เกิดผลกระทบนะครับโดยเฉพาะเรื่องของความมั่นคงเพราะต้องการให้จุดผ่านแดนชั่วคราวตรงนี้นั้นสร้างขึ้นหรือว่าเปิดขึ้นเพื่อการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทย-ลาวแห่งที่ห้าเท่านั้นไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์อื่นๆครับแล้วทีนี้การก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทย-ลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬบอลิคำไซตรงนี้นั้นจะมีประโยชน์ด้านใดบ้างอย่างแรกเลยครับคือเรื่องของการคมนาคมซึ่งพอการคมนาคมตรงนี้สะดวกครับทำให้การขนส่งสินค้าระหว่างการทั้งไทยและทางสปป.ลาวจึงเป็นไปได้สะดวกมากขึ้นรวมไปถึงการกระจายสินค้านะครับที่อยู่ในประเทศใกล้เคียงด้วยเช่นเดียวกันและสองคือเรื่องการท่องเที่ยวระหว่างการของไทยและสปป.ลาวครับอีกหนึ่งเรื่องนะครับสำหรับในการก่อสร้างก็คือกรมทางหลวงได้มีการวางแผนรองรับในการก่อสร้างถ้าเกิดการกัดเซาะของตลิ่งหรือการเปลี่ยนแปลงของทิศทางน้ำตรงนี้มีการวางแผนไว้รองรับเป็นที่เรียบร้อยครับนอกจากสะพานมิตรภาพไทย-ลาวแห่งที่ห้าแล้วทีนี้แหละครับสะพานมิตรภาพไทย-ลาวทั้งสี่แห่งก่อนหน้านี้อยู่ที่ไหนกันบ้างสะพานมิตรภาพไทย-ลาวแห่งที่หนึ่งนะครับเชื่อมต่ออำเภอเมืองจังหวัดหนองคายเข้ากับกรุงเวียงจันทร์สปป.ลาว สะพานมิตรภาพไทย-ลาวแห่งที่สองเชื่อมต่ออำเภอเมืองมุกดาหารจังหวัดมุกดาหารเข้ากับแขวงสวรรณเขตสปป.ลาว สะพานมิตรภาพไทย-ลาวแห่งที่สามเชื่อมต่ออำเภอเมืองนครพนมจังหวัดนครพนมเข้ากับเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนสปป.ลาวและสะพานมิตรภาพไทย-ลาวแห่งที่สี่เชื่อมต่อบ้านดอนมหาวันอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายเข้ากับบ้านดอนเมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้วสปป.ลาวเร็วไวเข้าใจง่ายสวทขอบอก